ครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมก็จะมาพูดถึง ตัวปืนของผมนะครับ ตัวนี้เป็น CZ 457 เทรนนิ่ง นะครับ ลำกล้อง 24 นิ้ว 12 เกลียวนะครับ ตัวนี้เป็น 12 เกลียวนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์หรือว่ามาเล่าต่างๆให้ฟังนะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับปืนกระบอกนี้นะครับ ก็เราได้ทำการถอดกล้องออกเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าไม่มีกล้องก็ จะล้นๆประมาณนี้ครับเนี่ยครับก็ตอนนี้มันมืดนะผมก็ให้ดูประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่านะครับ ปืนตัวนี้ผมซื้อมาในราคา 26,000 บาทนะครับ เป็นปืนโครงการนะครับ สวัสดิการกรมการปกครองนะครับ ปืนกระบอกนี้นะครับ ตอนนั้นคือใหม่ๆแล้วตัวนี้เป็นปืนตอกเลขปี 63 นะครับ ผมซื้อตอนปี 63 ก็คือ ตอนนั้นราคาอยู่ที่ 26,000 บาทนะครับ ตัวนี้ บวกกับค่าตัดโอนอีก 500 ค่าใช้จ่ายมีแค่นั้นจริงๆนะครับสำหรับปืนกระบอกนี้นะครับ คือ 26,500 บาทนะครับเนี่ยครับแล้ว ผมมาเห็นราคาตอนนี้คือตกใจมากนะครับ ราคาตอนนี้ก็คือ ราคาหน้าร้านคือแพงมาก คือตัวเทรนนิ่งจะเป็นตัวที่ถูกที่สุด คือเป็นตัวที่ถูกที่สุดนะครับที่ผมไปดูมานะครับสำหรับ 457 นะครับเทรนนิ่งจะเป็นตัวที่ถูกมากๆ แต่ ราคาณตอนนี้ที่ผมได้ยินมานะครับก็คือ 30,000 บวกนะครับ3บวกนะครับ32 33 34 35แล้วแต่จะคุยกับทางร้านได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมซื้อมา อยู่ที่ 26 นะครับปืนกระบอกนี้26เป็นปืนโครงการนะครับ สิ่งที่ได้มานะครับเป็นปืนโครงการที่แถมต้องดูของแถมนะครับ ของแถมก็จะมี เนี่ยจะเป็นแมกกาซีนนะครับผมเนี่ย เป็นแมกกาซีนพลาสติก5นัด แล้วก็มีแส้ น่าจะแค่นี้นะครับที่ของแถมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็จะมีอยู่แค่นี้ของแถม ลายไม้ก็จะประมาณนี้สำหรับตัวเทรนนิ่งนะครับนี่ลายไม้ประมาณนี้ ตัวเทรนนิ่งของเรานะครับ ก็ <laughs> มีคนถามผมมานะว่าทำไมผมถึงพันไอ ตัวนี้นะครับตรงนี้นะครับ สาเหตุที่ผมพันตรงนี้นะครับก็คือ หนึ่งเลยนะครับก็คือเวลาผมไปยิง ออกไปยิงนะครับ ผมชอบเอาไปพิงกับต้นไม้นะครับ แล้ว มันต้องใช้ข้างๆพิงอย่างนี้นะครับ ผมก็เลยพันไม่ให้มันโดนตัวไม้นะเพราะว่าไม้เป็นรอยง่ายนะครับ ก็เลยพันตรงนี้นะครับเนี่ยครับพันตรงนี้ สองก็คือมันสวยดีนะครับ พันแล้วมันดูแบบ มันดูสวยดีนะครับ มันดูเท่ดีนะครับ ก็คือ พันไปก็คือมันดูเท่ดีนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นผ้าบัฟนะครับ ตัดจากผ้าบัฟมาพันนะครับนี่ครับเป็นผ้าบัฟมาพันแล้วก็ อีกประการหนึ่งก็คือเวลาถือออกไปข้างนอกมีคนเห็นนะครับส่วนมากแต่ส่วนตัวผมไม่อยากให้คนเห็นนะเวลาผมถือออกไปยิงข้างนอกนะครับ ก็ พันไปเพื่อไม่ให้มันเห็นตัวปืนชัดเจนนะครับ ก็คือพอเราพันไปเงียบตัวปืนมันก็จะแบบดูไม่ค่อยชัดเจนนะครับเนี่ยครับนี่คือเหตุผลหลักๆที่ผมพันผ้าตัวนี้มีคนถามมานะครับ ก็จะตอบให้ในคลิปเลยนะครับ แล้วก็ ตัวปืนราคาก็บอกไปแล้วนะครับ ตัวปืนก็บอกไปแล้ว แล้วก็ สำหรับสายล่าเลยนะครับสายล่า ที่แรกนะผมซื้อผิด ผมคุยกับทางร้านว่าผมจะ6เกลียว แต่พอทางร้านส่งปืนมาให้เป็น12เกลียวนะครับ ก็คือใครที่อยากซื้อนะครับผมแนะนำเลยนะอันนี้ส่วนตัวผมโดนมาจริงๆนะครับก็คือ โทรคุยกับร้านให้เคลียร์นะครับโทรคุยให้เคลียร์เรื่องราคานะครับ หาเบอร์ร้านมานะครับในเฟซในเพจนะครับโทรไปเป็น10ร้านนะครับหาราคาที่ถูกที่สุดนะครับเพราะว่า ปืนแต่ละร้านมันไม่มีราคากลางนะครับไม่มีราคากลางนะครับบอกเลยนะครับตอนนั้นผมซื้อร้านนี้26นะครับสวัสดิการอีกร้านหนึ่งนะครับ28ที่ผมเจอนะครับก็คือ28นี่ครับตอนนั้นคือถูกสุดแล้วนะครับ คือ26นี่คือถูกสุดๆแล้วครับตัวนี้เทรนนิ่งตัวนี้นะครับ ก็ถ้าให้แนะนำนะครับสายล่า ใช้ CZ ไม่ผิดหวังนะครับตัวไหนก็ได้นะครับสายล่า แต่ถ้าพูดถึงส่วนตัวผมนะครับก็คือที่ผมไปดูมานะครับไปศึกษามานะก็คือ1ครับตัวเทรนนิ่งลำกล้องมันไม่ยาวมากมันแค่24นิ้วมันเหมาะที่จะเดินป่าเหมาะที่จะ ใส่ในรถไปยิงนะครับ แล้วน้ำหนักมันก็เบา ถ้าเทียบกับ จากัวหรือพรีเมียมหรือตัวอื่นๆนะครับน้ำหนักมันจะเบากว่านะครับ แล้วมันจะมีศูนย์เปิดด้วยนะครับนี่มีศูนย์เปิดถ้าใครที่ไม่ติดกล้องเหมือนผม ก็ยิงศูนย์เปิดได้นะครับ ยิงศูนย์เปิดได้ แล้วก็ อันนี้คือพูดถึงสายล่านะครับถ้าเป็นสายเป้าก็จะเป็นอีกพวกวามินหรือว่าอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าสายล่าส่วนตัวผมแนะนำเป็นเทนนิ่งนะครับเทนนิ่งเพราะว่าเทนนิ่งจะถูกสุดในรุ่นนะครับเทนนิ่ง คือ CZ ดีทุกตัวนะครับดีทุกตัว CZ จะแม่นทุกตัว ผมเคยยิง ระยะไกลสุดกับกล้องตัวนี้ครับกล้องที่ผมจะปล่อยไปนะครับตัวนี้เป็นของเวกเตอร์นะครับรุ่นมาติส 3.9x40 นะครับ ตัวนี้ซื้อมา 3,300 นะครับเป็นของพี่น้ำอิงนะครับตัวนี้ 3,300 คือยิงระยะไกลสุดนะครับประมาณ 70-80 เมตรอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ว่าไกลมากๆนะครับคือตอนนั้นผมลองยิงนะครับ คือไม่คิดว่ามันจะโดนนะครับตอนนั้นนะครับก็คือยิงไกลมาก แล้วมันโดนนะครับ กับตัวนี้นะครับกับเทนนิ่งนะครับ แล้วก็กับกล้องตัวนี้มาติดกล้องตัวนี้มาติด แล้วก็กับตัวเทนนิ่ง ตอนนั้นนะครับยิงในรถนะครับยิงในรถคือขับไปข้างทางแล้วก็เปิดกระจกยิงนะครับนี่ในรถ ก็ระยะประมาณนั้นเลยนะครับก็คือยิงในทุ่งนานะครับ ยิงในทุ่งนา คือผมเดินไปประมาณสัก3งานนะครับ3งานหรือ4งานนะครับงาน ทุ่งนานะครับ3 ถึง 4งานนะครับเดินไปนะครับก็คือมันทุ่งนามันจะมีงานนะครับเดินไปนะครับ เดินไปก็ประมาณนั้นนะครับเดินไปไกลมากนะครับเดินไปนานครับกว่าจะถึง ก็ระยะก็ถือว่า น่าจะ 70-80 เมตรก็ถือว่าโอเคนะครับตอนนั้นคือผมเคยยิงไกลสุดตอนนั้นประมาณนั้นนะครับ นี่ครับ ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ นี่ตัวปืน ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวใครที่เป็น FC ผมนะครับ ที่เป็นแฟนคลับช่องบ่าวลาวใต้อีสานอินดี้นะครับ ครบ 5,000 ผู้ติดตามนะ ผมจะแจกตัวนี้เลยครับ นี่ครับ น้ำมันชโลมตัวนี้ นี่ เดี๋ยวผมจะเทน้ำมันชโลมตัวนี้ให้ไปประมาณสักขวดหนึ่งนะครับ แบ่งกันไปใช้นะครับ สำหรับ FC ที่ติดตามกันมานะครับ ถ้าครบ 5,000 คนเดี๋ยวผมจะแบ่งให้กับ FC ที่ติดตามกันมานะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวจะมีการทายรางวัลนะครับ ตัวนี้นะครับ น้ำมันชโลมของตัวนี้ครับ ใครที่ยังไม่มีนะครับ ก็เอาไปใช้ได้ครับ ใช้ดีนะครับผม นี่ครับ ตัวเทรนนิ่ง ก็ต้องขอขอบคุณ FC นะครับ ใครที่เล่นปืนสายล่านะครับ ถ้าเป็นสายล่าคือสายเดียวกันกับผมเลยครับ ใครที่ติดตามช่องก็จะรู้ว่าผมเป็นสายล่านะครับ ก็เข้ามาพูดมาทักทายได้นะ มาคอมเมนต์มาได้นะครับ มาเตือนมาอะไรก็ได้นะครับ ก็มีพี่มาเตือนก็ผมก็รับฟังนะ ผมก็รับฟัง อันนี้คือรับฟังเลยนะครับ มาเตือนผมก็รับฟังนะครับ ก็มาเข้ามาพูดมาคุยกันได้ทุกเรื่องนะครับ ใครที่อยากถามเรื่องปืนเรื่องอะไรนะครับ นี่ครับ แล้วก็ปืนทุกวันนี้นะครับ จะตอกเลขตรงนี้นะครับ นี่ปืนนะครับ นี่ตอกเลขในตัวโครงปืนนะครับ ตอกเนี่ยครับ บนปลายนิ้วผมนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ อันนี้ของผมเป็นกท 63นะครับ แล้วก็ตามด้วยตัวเลขนะครับผม นี่ ตอกอยู่ในตัวโครงปืนนะครับ สามารถเปลี่ยนไม้ได้นะครับ ถ้าใครที่ไม่พอใจกับไม้ที่ฝรั่งทำมาก็ไปเปลี่ยนได้นะครับ นี่ก็ไปเปลี่ยน ก็สำหรับข้อเสียนะครับ ของตัวเทรนนิ่งหรือว่าของ CZ นะครับ แทบจะมองไม่เห็นนะครับข้อเสีย คือต้องยอมรับว่าตัวเทรนนิ่งจะขีดข่วนได้ง่ายนะครับ ก็คือเวลาเข้าป่าอย่างนี้ต้องระวังนะครับ ส่วนตัวผมไม่ค่อยเดินป่าเท่าไหร่นะครับ ก็คือเดินป่าก็จะระวังที่สุดนะครับ เรื่องสนิมไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ ปืนผม <laughs> ลุยฝนมาเหมือนกันนะครับ เสร็จก็มาล้างไม่มีสนิมจับนะครับ ก็จะมีจับแค่ตรงศูนย์หน้านะครับ ศูนย์หน้าตรงนี้ตัวครอบศูนย์หน้านะครับ ตรงนี้ติดนิดนึงนะครับสนิมไม่เป็นไรนะครับ ตัวนี้ผมไม่ซีเรียส แต่ว่าตัวปืนก็โอเค ก็หมั่นชโลมน้ำมันชโลมไว้นะครับ อย่าให้มันแห้งนะครับ อย่าให้มันชื้น ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ นี่ของเรานะครับ ก็ถ้าใครมีอะไรสอบถามก็สอบถามเข้ามาในคอมเมนต์นะครับ สอบถามเข้ามาในคอมเมนต์ปืนตัวนี้นะครับ ก็สอบถามเข้ามานะครับ ใครที่อยากปรึกษาเรื่องอะไรก็สอบถามกันเข้ามานะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวผมจะพาไปนั่งซุ่มกระรอก แต่ว่าจะไม่ยิงนะครับ แต่ว่าจะไม่ยิง ไปนั่งซุ่มเฉยๆแต่ไม่ยิงนะครับ เดี๋ยวลองมาศูนย์เปิดกันดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ลองศูนย์เปิดดูนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ มาเล่าสู่กันฟัง ใครมีอะไรปรึกษาก็ถามมาได้นะครับผม นี่ประมาณนี้นะครับ